และนี่คือ 4 โครงการโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย ที่กำลังจะสร้างหรือในบางโครงการก็สร้างเสร็จแล้ว และเนื้อหาในวันนี้ช่อง Madoo จะพาทุกคนไปพบกับ4อันดับโปรเจกต์เปลี่ยนประเทศไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และก่อนที่จะไปชมคลิป ช่อง Madoo มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกับ YouTube Premium เพียงเดือนละ 69 บาท ทุกโปรสามารถใช้เมลตัวเองได้ พร้อมด้วยทีมงานแอดมินที่ตอบเร็วอย่างกับจรวด หรือจะเป็นแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ ทางร้านก็มีบริการนะครับ สนใจสมัครแอดไลน์หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับ อันดับที่ 1 โครงการสร้างอ่างเก็บน้ำกว่า 5 แห่งจังหวัดชัยภูมิ การแก้ปัญหาน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนบน โดยเฉพาะในจังหวัดชัยภูมิที่มักประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรง และมักพบปัญหาการขาดแคลนน้ำเป็นประจำอยู่ทุกปีในช่วงหน้าแล้ง โดยที่กรมชลประทานได้น้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องอ่างพ่วงมาดำเนินโครงการในการแก้ปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนบน ซึ่งกรมชลนั้นได้ศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างเขื่อน เพื่อต้องการจะกักเก็บน้ำชีไว้ตั้งแต่ในปี 2514 เลยครับ โดยในครั้งแรกนั้นถูกวางแผนไว้ว่าจะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ที่มีความจุกว่า 1,860 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ทว่าโครงการนี้ไม่สามารถดำเนินการได้ต่อครับเนื่องด้วย มันจะกระทบพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากครับเลยถูกพับไป ซึ่งจากการศึกษาอย่างรอบคอบ โครงการนี้เลยแตกออกมาเป็นโครงการสร้างเขื่อนขนาดกลางกว่า 5 แห่ง ซึ่งมีรายละเอียดโครงการดังต่อไปนี้ครับ โปรเจกต์สร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุง ซึ่งจะสามารถเก็บน้ำได้ประมาณ 46 ล้านลูกบาศก์เมตร และสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ประมาณ 40,000 ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ประมาณ 5,145 ครัวเรือน ซึ่งโครงการนี้ก็ถือว่าคืบหน้าไปมากๆแล้วครับกว่า89% 2. โปรเจกต์สร้างอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยจะเป็นการก่อสร้างเขื่อนดินถมแบบแบ่งโซน ความยาวประมาณ 1,580 เมตร สูง 24 เมตร สันเขื่อนกว้าง 9 เมตร สามารถกักเก็บน้ำได้ที่ประมาณ 70 ล้านลูกบาศก์เมตรงานก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้น ชนิดประตูระบายเหล็กบานโค้ง จำนวน 6 บานสามารถระบายน้ำได้สูงสุดที่ 3,320 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที งานก่อสร้างอาคารส่งน้ำลงลำน้ำเดิม ขนาดท่อ 3.8 เมตร สูง 3 เมตร จำนวน 2 แถว โดยเขื่อนแห่งนี้จะมีประชาชนเข้าถึงพื้นที่ชลประทานได้กว่า 75,000 ไร่ โครงการสร้างอ่างเก็บน้ำลำเจียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยจะเป็นการสร้างเขื่อนดินถมแบ่งโซนสูงกว่า 26 เมตร สันเขื่อนกว้าง 8 เมตร และยาว 1,755 เมตร โดยจะสามารถกักเก็บน้ำได้กว่า 45 ล้านลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้นชนิดบานโค้ง จำนวน 3 บานที่สามารถระบายน้ำได้สูงสุดที่ 894 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และการก่อสร้างอื่นๆครับ ซึ่งเขื่อนแห่งนี้สามารถช่วยเหลือพื้นที่เกษตรได้กว่า 30,000 ไร่ โครงการสร้างอ่างเก็บน้ำโป่งขุนเพชร มีการสร้างทำนบดินแบบแบ่งโซนสูงกว่า 24 เมตร ยาว 610 เมตร สันเขื่อนกว้าง 8 เมตร โดยมีความจุอยู่ที่ประมาณ 43 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่เกษตรได้รับผลประโยชน์กว่า 28,000 ไร่ โปรเจกต์สร้างอ่างเก็บน้ำพระอาจารย์จื่อรำกระจวน ซึ่งจะเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียวยาว 450 เมตร สูง 35 เมตร สันเขื่อนกว้าง 9 เมตร สามารถกักเก็บน้ำได้กว่า 33 ล้านลูกบาศก์เมตร และเพิ่มพื้นที่ชลประทานกว่า 15,000 ไร่ ซึ่งโปรเจกต์นี้สร้างแล้วเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม โดยทั้ง 5 เขื่อนที่ผุดขึ้นในจังหวัดชัยภูมินั้น มีระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 6 ปี เริ่มในปีพ.ศ. 2562 ซึ่งณปัจจุบันนี้ปีพ.ศ. 2568 ยังมีบางส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จครับและได้ขอขยายเวลาเพิ่มเป็น 9 ปี และวงเงินงบประมาณก็เพิ่มขึ้นอีกครับจาก 3,000 ล้านเป็น 6,000 ล้าน ยังไงซะแอดก็เอาใจช่วยให้แล้วเสร็จ 100% โดยเร็วครับ อันดับที่ 2 Thailand Digital Valley โปรเจกต์เปลี่ยนให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางแห่งข้อมูล Thailand Digital Valley เป็นโครงการเรือธงภายใต้การดำเนินงานของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้าและสำนักคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI โดยที่โครงการนี้ตั้งอยู่ในเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล บริเวณอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มีพื้นที่โดยประมาณราวๆ 30 ไร่ครับคุณผู้ชม โดยที่โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ส่งเสริมให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยี ทางด้าน AI และ Cloud Computing ในตัวโครงการนั้นจะประกอบไปด้วยอาคาร ดีป้า Digital One Stop Service ขนาดพื้นที่ประมาณ 1,500 ตารางเมตร โดยที่อาคารแห่งนี้มีเพื่อไว้ใช้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักลงทุน อารมณ์คล้ายๆกับศูนย์ราชการแหละครับ แต่มันทันสมัยกว่านั้น อาคาร Digital Startup Knowledge Exchange Center ที่มีขนาดพื้นที่ประมาณ 4,500 ตารางเมตร อาคาร Digital Innovation Center ขนาดพื้นที่ประมาณ 40,000 ตารางเมตร โดยในอาคารนี้จะประกอบไปด้วยศูนย์ข้อมูล ห้องปฏิบัติการระบบปัญญาประดิษฐ์ พื้นที่ออกแบบนวัตกรรม IoT และระบบอัจฉริยะ พื้นที่ออกแบบทดสอบเครื่องกลและหุ่นยนต์ ซึ่งอาคารแห่งนี้ก็น่าจะเป็นแหล่งรวมทุกอย่างที่ทันสมัยแหละครับคุณผู้ชม อาคารทดลองและทดสอบนวัตกรรมดิจิทัลพื้นที่กว่า 20,000 ตารางเมตร อาคาร Digital Go Global Center ขนาดพื้นที่กว่า 20,000 ตารางเมตร สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมธุรกิจสตาร์ทอัพของไทย ให้สามารถเติบโตและขยายไปในตลาดต่างประเทศได้ พร้อมด้วยสิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ลงทุนไม่ว่าจะเป็นการได้รับยกเว้นภาษีนิติบุคคลสูงสุดถึง 8 ปี อีกทั้งยังสามารถลดหย่อนภาษีได้อีก 50% ต่อเนื่อง 5 ปี พร้อมด้วยวีซ่าระยะยาวสำหรับนักลงทุนและผู้เชี่ยวชาญรวมไปถึงครอบครัวของพวกเขา โดย Thailand Digital Valley นั้นก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆครับที่จะสามารถขับเคลื่อนประเทศไทยให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มตัว 3. โครงการสร้างถนนตัดใหม่และสะพานปทุมธานีแห่งที่ 3 โดยที่โปรเจกต์นี้จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ช่วงครับ ช่วงละประมาณ 10 กิโล โครงการนี้จะเป็นการสร้างถนนและสะพานเพื่อเชื่อมจากรังสิตปทุมธานีไปจนถึงวงแหวนตะวันตก โดยมีระยะทางรวมกว่า 20 กิโลเมตร โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงละประมาณ 10 กิโลครับในช่วงที่ 1 นั้นจะเป็นการสร้างถนนขนาด 6 ช่องทางจราจร ความยาวรวมกว่า 10.67 กิโลเมตร โดยมีจุดต้นทางที่ทางแยกต่างระดับบ้านกลาง มุ่งหน้าไปทางตะวันตกและจะมีการสร้างสะพานปทุมธานี 3 ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตัดผ่านกับถนนปทุมธานีสายใน ทางหลวง 307 และผ่านคลองบางหลวงคลองบางโพใต้ ถนนกำนันเอี่ยม ถนนซอยวัดไพร่ฟ้า และไปบรรจบเข้ากับถนนราชพฤกษ์ส่วนต่อขยาย ที่ทางแยกต่างระดับไพร่ฟ้า ซึ่งในส่วนที่ 1 นี้จะเป็นการสร้างถนนพื้นราบประมาณ 2.99 กิโลเมตร และอีกประมาณ 7.68 กิโลเมตร ก็จะเป็นสะพานและทางแยกต่างระดับ โดยในช่วงที่ 1 นี้จะมีทางกลับรถตลอดแนวเส้นทางประมาณ 11 แห่ง และในช่วงที่ 2 ครับจะมีจุดเริ่มต้นโครงการ ต่อจากช่วงที่ 1 ที่กม 10+670 โดยจะเป็นการสร้างถนนแนวใหม่ขนาด 6 ช่องทางจราจร ที่มีความยาวประมาณ 10.23 กิโลเมตร ตัดผ่านและเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนตะวันตก ที่ทางแยกต่างระดับบางโพใต้ ตัดผ่านคลองพระอุดม ถนนเทศบาลลาดหลุมแก้ว และไปบรรจบกับทางหลวง 346 บริเวณทางแยกต่างระดับระแหง ซึ่งในช่วงที่ 2 นั้นจะเป็นการสร้างถนนพื้นราบประมาณ 6.58 กิโลเมตร และอีกประมาณ 3.65 กิโลเมตร จะเป็นการสร้างสะพานและทางยกระดับครับ โดยโปรเจกต์นี้คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี 2570 ถึง 2572 และเปิดใช้งานจริงในช่วงปี 2573 โดยงบประมาณในการก่อสร้างกว่า 27,000 ล้านบาท 4. โปรเจกต์สร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเฟสแรกกรุงเทพนครราชสีมา โดยโครงการนี้มีเป้าหมายในการยกระดับระบบขนส่งคมนาคมของประเทศไทย ให้ทัดเทียมกับมาตรฐานสากล ซึ่งโครงการดังกล่าวก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัฐไทยครับที่สนับสนุนการเชื่อมต่อระดับภูมิภาคในอาเซียน และไปสอดคล้องกับนโยบายของจีนที่พวกเขาต้องการสร้างโครงข่ายพื้นฐานระดับโลก เชื่อมโยงเอเชียยุโรปแอฟริกาเข้าไว้ด้วยกันโดยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2560 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการ โดยมอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบหลัก และในระยะที่ 1 นั้นจะครอบคลุมเส้นทางจากกรุงเทพไปถึงโคราช ระยะทางประมาณ 253 กิโลเมตร ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการร่วมมือแบบ G2G หรือรัฐบาลต่อรัฐบาล ซึ่งทางไทยนั้นจะลงทุนและก่อสร้างในโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดครับ ในขณะที่จีนนั้นมีหน้าที่ในการสนับสนุนในแง่เทคโนโลยีระบบรถไฟ รวมถึงการจัดฝึกอบรมบุคลากรให้กับประเทศเราครับ เส้นทางรถไฟไทยจีนเฟสที่ 1 จะแบ่งเป็นทางวิ่งยกระดับ 188.68 กิโลเมตร ทางวิ่งระดับดินประมาณ 54.09 กิโลเมตร อุโมงค์ 2 แห่งระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร โดยมีสถานีรายทางอยู่ประมาณ 6 สถานีครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้โครงการยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยงานโยธานั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 14 สัญญาครับ และอีก1สัญญาจะเป็นงานระบบรางและการจัดหาขบวนรถครับคุณผู้ชม ซึ่งทั้ง 14 สัญญานี้มีทั้งเร็วและไม่เร็วครับ เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังงานที่มีความคืบหน้ามากกว่า 50% ขึ้นไปแล้วกันครับว่ามีช่วงไหนบ้าง สัญญาที่ 1-1 กลางดงปางอโศก ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร แล้วเสร็จ 100% สัญญาที่ 2-1 ระยะทาง 11 กิโลเมตร แล้วเสร็จ 100% สัญญาที่ 3-2 งานก่อสร้างทางรถไฟและอุโมงค์ระยะทางรวม 12.23 กิโลเมตร เส้นทางมวกเหล็กลำตะคองคืบหน้าไปกว่า 89.87% สัญญาที่ 3-3 ช่วงบันไดม้าลำตะคอง ระยะทาง 26.10 กิโลเมตร คืบหน้าแล้ว 57.38% สัญญาช่วงที่ 3-4 ช่วงลำตะคอง 4 คิ้วและกุดจิกโคกกรวด ระยะทางกว่า 37.45 กิโลเมตร ดำเนินการไปแล้วกว่า 91.51% สัญญาที่ 4-3 ช่วงนวนครบ้านโพระยะทาง 23 กิโลเมตร คืบหน้าไปแล้วกว่า 53.02% และสัญญาที่ 4-7 ช่วงสระบุรีแก่งคอย ระยะทาง 2.99 กิโลเมตร คืบหน้าไปแล้วกว่า 63.69% โดยภาพรวมของโครงการนั้นมีความคืบหน้าไปประมาณ 42.91% โดยแผนคือจะเปิดให้บริการในช่วงปีพ.ศ. 2572 โดยวงเงินงบประมาณในการก่อสร้างกว่า 179,412 ล้านบาท และหากโครงการดังกล่าวนั้นแล้วเสร็จมันก็จะช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทาง จากเดิมประมาณ 4 ชั่วโมง ลดเหลือเพียง 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับคุณผู้ชม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดช่อง Madoo ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ